สัปเหร่อสองไปดูกันมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ กับภาคต่อของหนังไทยแห่งชาติ ที่ทำรายได้ไปมากถึง เจ็ดร้อย ล้านบาท ตอนนี้เนี่ยกำลังไล่กวาดรายได้สานต่อปรากฏการณ์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้ความประทับใจของผู้ชมทุกคนหลังดูจบครับ ซึ่งเอาความรู้สึกหลังดูกันก่อนเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็ยังชอบมากๆอยู่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าจักรวาลไทบ้านเนี่ยยิ่งทำยิ่งดี และก็กลายเป็นงานหนังมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ หนังเนี่ยยังเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเป็นธรรมชาติบ้านๆ แต่ก็ยังแฝงประเด็นที่หนักแน่น ซาบซึ้งและก็กินใจเหมือนเดิม ส่วนงานโปรดักชันเนี่ยเข้าขั้นเทพไปแล้วครับ กับการถ่ายทอดโลกหลังความตายออกมาได้อย่างสวยงาม และก็น่าทึ่งมากๆ ต่อยอดความอลังการจากภาคแรกได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมกับงานถ่ายภาพสุดงามหยด เป็นหนึ่งหนังไทยที่ craft scene เนี่ยดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมแอบคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยยังมีจุดที่อาจจะเล่าไม่มากพอ อาจจะทำให้บางทีเนี่ยเราไม่สามารถอินไปตามตัวละครได้หมดครับ คงเพราะตัดฉากสำคัญออกไปพอสมควร อีกหนึ่งเส้นเรื่องเนี่ยก็เลยมีน้ำหนักน้อยไปหน่อยครับ ถ้าหากว่าให้เวลาเล่าเพิ่มอีกนิดนึง ผมว่าอาจจะดีมากกว่านี้ มันเลยทำให้ผมเนี่ยแอบชอบความกลมกล่อมของบทของภาคแรกมากกว่าหน่อยหนึ่งครับ แต่ก็ไม่หนีกันมากหรอก ยังคงประทับใจแล้วก็ซึ้งอยู่เหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้ครับกับความรู้สึกหลังดูแล้วกัน ต่อมาเนี่ยเรามาพูดคุยหลังดู แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจของสัปเหร่อภาคที่สองกันครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
งานศพกูบอก เมีย
ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเส้นเรื่องของยายจ่อยนี่แหละครับ มาภาคนี้กลายมาเป็นนางเอกแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องไปเลย โดยในภาคที่สองเนี่ยเขาได้ทำให้ยายจ่อยนั้นถูกฟ้าผ่าตายแล้วก็กลับมาฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่ง เหมือนกับในตัวอย่างที่เราได้ดูกันไป ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็มีข่าวแบบนี้ไม่น้อยนะครับ กับคนตายแล้วฟื้น บางคนฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน บางคนก็พบเจอแต่ความว่างเปล่าก็มี แต่สำหรับยายจ่อยเนี่ยสุดท้ายแกก็ได้ไปท่องโลกหลังความตายมาเหมือนกันครับ ได้พบเจอกับเพื่อนๆที่ตายไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังได้เจอสัปเหร่อศักดิ์พ่อของเจิดอีกด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ายายจ่อยยังไม่หมดอายุไขนะครับ เวลาของแกเนี่ยยังไม่มา ก็เลยได้โอกาสกลับมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ต่อ ทีนี้ล่ะครับ กลับมาคราวนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว แกดูกลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยที่อยากจะทำไปเลย มาแบบนี้เนี่ยผมว่าตัวของยายจ่อยเองก็คงจะทราบดีอยู่แล้วล่ะครับ ว่าเวลาของตัวแกเองก็คงจะอยู่ได้ไม่มาก ก็เลยขอทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกกับหลาน ทั้งทำกับข้าว ดูแลคนท้องอย่างครูแก้ว สอนวิธีรับขวัญหลาน และสิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ ขอให้ลูกของรอด แล้วก็ครูแก้วเนี่ยปลอดภัยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณยายจ่อยก็ถึงคราวจากไปจริงๆ ซึ่งแน่นอนแหละครับ หลายคนเนี่ยก็เริ่มเฝ้ารอปาฏิหาริย์ ในเมื่อแกฟื้นขึ้นมารอบหนึ่ง ก็คงต้องฟื้นขึ้นมาอีกรอบอย่างแน่นอน อีกคนที่รอคอยมากที่สุดก็คือตัวของมืดนี่แหละครับ ผมคิดว่ามีหลายคนเนี่ยน่าจะอินกับช่วงเวลานี้ครับ ใครเนี่ยที่มีญาติผู้ใหญ่เป็นเหล่าผู้สูงอายุ เราคุณยายที่เคยเลี้ยงดูเรามา แล้วก็ผูกพันรักกันเนี่ย คงจะเสียน้ำตากันไม่น้อยใช่ไหมครับ เราเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาไปไหน อยากให้เขาคอยเลี้ยงดูเราตลอดไป แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าวันนั้นจะมาถึง ทางที่ดีเลยก็คือรักกันแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง เพราะเราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่ และในชีวิตจริง การถอดจิตไปหานั้นเนี่ยก็แทบจะยังเป็นไปไม่ได้เลย เราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปบอกลาเหมือนกับมืดก็ได้ ดังนั้นเนี่ยอยากบอกรักใคร หรืออยากทำดีกับใคร ก็ทำเสียแต่ตอนนี้เลยดีกว่าครับ ส่วนผียายจ่อยที่ออกมาหลอกทีหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันไม่น้อยเลยนะครับ หนังเองเนี่ยเลือกที่จะรีไซเคิลมุกหลอกจากภาคแรกมาใช้ใหม่ ถึงจะซ้ำซากไปหน่อยแต่ก็ฮาไม่น้อยเลยนะครับ เรียกได้ว่ายายจ่อยนี่แหละคือ เอ็ม วี พี ของภาคนี้อย่างแท้จริง ดูแล้วเนี่ยคิดถึงคุณยายคุณย่ากันไหม แถมตอนจบที่ทุกคนมาทำพิธีให้กับลูกของจ่ารอดและก็ครูแก้วเนี่ย โมเมนต์ที่ถ่ายยายจ่อยมาช่วยนั้นเนี่ยก็เป็นอีกช็อตที่งดงามมากที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยครับ คำเตือนนะครับ เนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยมีการพูดถึงการฆ่าตัวตาย เส้นเรื่องต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องราวของทูบครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นเรื่องที่ชวนหดหู่แล้วก็เศร้าใจมากๆ หนังเนี่ยแนะนำตัวของทูบด้วยการที่เขาเป็นคนที่ไม่เหลือใครในชีวิตเลย เมียก็ตาย ลูกก็ตาย แถมญาติพี่น้องเนี่ยไม่มีสักคนครับ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสงสารแล้วก็เห็นใจทูบมากๆ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการท้องในวัยเรียน ทำให้ทูบแล้วก็แฟนสาวของเขาเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตด้วยกัน โดยที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็น่าจะไม่รับเลี้ยงไว้ด้วย จึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องอยู่เพียงลำพัง และก็อนิจจาครับ ลูกน้อยของพวกเขาเกิดเสียชีวิตเพราะถูกลืมไว้ในรถ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมีเกิดขึ้นให้เห็นบ่อยกันมากครับ กับข่าวที่พ่อแม่เนี่ยลืมลูกไว้ในรถ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งที่น่าหดหู่ใจจริงๆครับ และสุดท้ายเนี่ยแฟนของทูบเธอเลือกที่จะหักพวงมาลัยขับรถชนต้นไม้จนเสียชีวิต นั่นเท่ากับว่าต่อจากนี้เนี่ยตัวของทูบไม่เหลือใครแล้วจริงๆครับ จะว่าไปแล้วนะครับสัปเหร่อภาคสองภาคนี้เนี่ยยังคงดำเนินเรื่องราวผ่านผู้ที่มีส่วนร่วมกันทั้งสองเส้นเรื่องเลยก็คือคู่หูสัปเหร่ออย่างเจิดแล้วก็เสียงนะครับที่ภาคนี้เนี่ยพวกเขาทั้งไปช่วยงานศพของยายจ่อยแล้วก็มาช่วยงานศพแฟนของทูบอีกทั้งสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งขึ้นมากๆหลังจากก้าวผ่านเรื่องราวของการสูญเสียคนที่รักมาทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยก็ดูจะทำใจได้แล้วก็ก้าวต่อไปได้เรียบร้อยครับ และจากงานศพเนี่ยจึงเป็นที่มาของมิตรภาพของพวกเขากับทูบ ที่ก็ต้องช่วยทูบคอยตามหาโลกหลังความตายและยิ่งยายจ่อยไปเล่าเรื่องราวของโลกหลังความตายมาให้ฟังยิ่งทำให้ทูบนั้นเป็นตุเป็นตะมากขึ้นครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยหนังถ่ายทอดทูบออกมาคือคนที่ไม่ยอมก้าวผ่านความสูญเสียจะบอกว่าเป็นเหมือนกับเซียงในสัปเหร่อภาคแรกก็ได้ที่โหยหาคนตายไม่ปล่อยวางใครเตือนเนี่ยก็ไม่ฟังครับ แต่สำหรับทูบเนี่ยผมให้เขาเหงายิ่งกว่าเพราะว่าเขาไม่มีญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนคอยปลอบเลย จนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เขาทำลงไปนั่นก็คือการขับรถชนต้นไม้ที่เจอกับเซียงเห็นผีแฟนของเขามายืนอยู่ตรงนั้น นั่นก็ทำให้ทูบเนี่ยยิ่งมีความหวังเข้าไปใหญ่ครับ เขาเนี่ยเขาคงอยากไปหาแฟนของเขาจริงๆดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะขำๆนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยนี่คือการพยายามฆ่าตัวตายของทูบเพราะเขาเองเนี่ยไม่เหลือใครแล้วในชีวิต การเลือกที่จะไปโลกหลังความตายก็คือการตายนั่นแหละครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแอบหดหู่มากๆที่ทางชีวิตเขาตอนนี้ก็คือการมุ่งหน้าแต่จะตายให้ได้ แม้เจิดกับเสียงพยายามห้ามแล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุด จนสุดท้ายเนี่ยทูบก็ได้ตายไปจริงๆโดยโมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยก็สงสารเจิดกับเสียงมากๆครับ ที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถปกป้องคนที่พวกเขาเรียกได้ว่าเพื่อนได้สำเร็จ และที่เศร้ากว่าเลยก็คืองานศพครับที่ไม่มีใครมาเลยสักคน มีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นเอง จริงๆเนี่ยตรงนี้ผมแอบติดนิดหน่อยครับกับเรื่องราวของมิตรภาพทั้งสามคน ที่หนังเนี่ยยังเล่าได้ไม่ถึงพอที่เราจะได้ผูกพันกับตัวของทูบมากนัก เอาง่ายๆเลยก็คือเวลาเล่าน้อยไปนั่นแหละครับ เราจะเห็นว่าในหนังจริงมีการตัดฉากจากในตัวอย่างไปพอสมควรกับการค้นหาโลกหลังความตายการเดินทางของทั้งสามคนที่มีเรื่องราวเพิ่มมากขึ้นน่าจะทำให้พวกเขาเริ่มผูกพันก่อนจากกัน จริงๆเนี่ยถ้าทำเวอร์ชั่นสามชั่วโมงก็น่าสนใจไม่น้อยอาจจะทำให้เราเนี่ยอินกับทูบมากขึ้นก็ได้ครับ และช่วงท้ายเซียงกับเจิดก็อยากจะมาช่วยเขาด้วยการเอาเลื่อยเนี่ยมันเลื่อยต้นไม้นี้ซะจะได้ไม่ต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแต่ทุกอย่างเนี่ยก็สายเกินไปแล้ว และแล้วเมื่อตายไปตัวของทูบก็ได้ไปสู่โลกหลังความตายอย่างสมใจครับ แต่โลกของเขาเนี่ยกลับซีเซียวเงียบเหงา ไม่เหมือนกับโลกที่ยายจ่อยไป รวมไปถึงตัวของสัปเหร่อศักดิ์เองก็เหงาหงอยไม่สดชื่นเหมือนกัน นั่นก็เพราะว่าตัวของทูบตอนนี้เนี่ยเขาก็คือผีตายโหงครับ คนตายที่ไม่ได้ตายจากสาเหตุธรรมชาติทำให้จากไปก่อนเวลาอันควร และก็ต้องวนเวียนชดใช้กรรมจนกว่าจะหมดอายุขัยจริงๆ เหมือนอย่างที่แฟนของเขาที่ก็กลายมาเป็นผีปรากฏตัวที่ต้นไม้ ก็ต้องปรากฏตัวอยู่ซ้ำๆไปๆมาๆ ส่วนในโลกหลังความตาย วิญญาณที่ตายโหงเนี่ยก็ต้องเดินบนบ่อโคลนไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย และโมเมนต์ที่แฟนของทูบเดินผ่านทูบและเขาเนี่ยจำไม่ได้ เราอาจจะตีความได้ว่าเขาเนี่ยไม่ทันสังเกตหรือเปล่า หรืออีกอย่างเลยก็คือ วิญญาณเหล่านี้ยิ่งเวลาผ่านไป ความทรงจำก็ยิ่งจะถูกชะล้างไปเรื่อยๆ จนจำอะไรไม่ได้ เหมือนกับในดันดาดันครับ ที่ผีเหล่านี้เนี่ยได้ลืมเลือนอดีตของพวกเขาไปจนหมดสิ้น และทูบเองก็คงจะรู้แล้วล่ะครับว่าเขาได้ตัดสินใจพลาดไปแล้ว และต่อจากนี้เขาก็ยังเป็นวิญญาณตายโหง ลอยวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็น่าเศร้าใจมากนะครับสำหรับชะตากรรมของทูบ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมเซียงไม่สอนถอดจิต แต่ไปสอนให้มืดแทน บางทีเนี่ยเซียงอาจจะมองเห็นภาพตัวเองตอนที่เขาเอาแต่หมกมุ่นกับการถอดจิตไปหาใบข้าวในภาคแรกนี่แหละครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดทำได้ ทูบก็คงทำไปเรื่อยๆเหมือนกับเซียง ไม่ยอมปล่อยคนรักไปสักที และอาจจะลงเอยโดยการเป็นบ้าเหมือนกับโรเบิร์ตในภาคแรก ส่วนตัวของมืดเนี่ยเซียงอาจจะมองว่าตัวของน้องก็แค่อยากรู้ครับ ว่ายายจ่อยเนี่ยตายจริงไหม ก็เลยสอนให้ และก็ได้ส่งยายจ่อยไปยังภพภูมิที่ดีสักที เรียกได้ว่าสัปเหร่อภาคที่สองเนี่ยเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ชวนซึ้งและก็หดหู่ไปด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยผมยกให้ภาคนี้กลายเป็นหนึ่งหนังไทยที่มาตรฐานสูงมากๆไปแล้ว ทั้งบทแล้วก็งานสร้างครับ ต้องบอกเลยว่าชอบมากจริงๆ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสัปเหร่อสองในมุมมองของผม ยังคงประทับใจแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิม ก็ได้แต่ภาวนาให้หนังเนี่ยทำเงินได้หลายร้อยล้านไปเลยนะครับ และขอให้ยายจ่อยได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลกับเขาสักที ภาคนี้เนี่ยมาดีจริงๆ และทุกคนล่ะครับได้ไปดูสัปเหร่อภาคที่สองประทับใจตรงไหนกันบ้าง ชอบฉากไหนก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และรอติดตามเรื่องราวต่อไปของจักรวาลไทบ้านได้ในไทบ้าน The Series ภาคที่สาม ที่รอบนี้พี่ป่องของเราจะได้ฤกษ์ไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นกันแล้วล่ะครับ
ถ้าคุณจะไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นอะ
เจ๊ง เจ๊งเป็นสิง